พี่น้อง <laughs> กระดาษเรื่องหนึ่งอีกแล้วครับ ละโงกเหลืองครับพี่น้อง สามตูมครับละโงกเหลืองงามๆเลยพี่น้องโอ้ยบานนี้นะพี่น้อง ดึงเอาแบบนี้ได้ครับ สามตูมเลยพี่น้องเลย พอตานี่แหละครับ เห็ดกอ สวัสดีครับผมพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีคนมักเลาะครับ พบกันแต่เช้าแต่เด็กเลยครับ มื้อนี้ก็ย้ายมาโคกสะพานหินเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาฮอดโคกก็ประมาณตี 2แล้วครับ <laughs> เกือบๆตี 2แล้วพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ก็ไปลุ้นนำกันเบิ่งครับว่าสิหมานบ่หมานเห็ดสิเป็นจังไดอีก หลังจากเฮาเว้นไว้เนาะพี่น้อง <laughs> ก็เฮาก็เว้นแต่ห้อยเขาเจ้าก็มาหาคือเก่าล่ะครับว่องหันนึงก็สวนเขาเจ้าลงไป3คนเพิ่นเขาเจ้าก็ได้อยู่ ก็มาลุ้นว่าเฮาหาน้ำดากน้ำก้นเพิ่น เฮาสิหมานบ่หมาน เพิ่นสิฮู้หม่องฮู้หมายเห็ดดีปานใดเดี๋ยวเฮาไปไล่เห็ดกันเบิ่งครับ ไปครับ พอแล้วครับดอกแรกแหกมาของเฮามื้อนี้เห็ดผึ้งนกยูงหัวเขียวครับ เห็ดละโงกเหลืองครับงามเลยพี่น้อง มีอยู่3ตุ่มงามเลยครับ โอ้สุดยอดครับ บ่น่าเสียยังมีเห็นอยู่ครับ <laughs> ยังมีให้เก็บอยู่บ่ได้ ปากก็ได้ เห็ดกอครับพี่น้อง ละโงกขาวครับ หมู่เดียวกันครับพี่น้องแต่ว่าเฮาหัวก็หาหมู่เห็นเห็ดละโงก เห็ดก่อครับ เกียบเหยียบพี่น้องตูมนี่โอ้อย่างงาม บานแล้วครับดอกนี้โอ้เสียดาย บานเอาได้บ่เนี่ย ได้อยู่ครับทองขาวจั่วเลย ผึ่งไข่ครับโอ้ดอกบักยางแน่เลยครับ เดี๋ยว ละโงกเหลืองครับ มีอยู่3ดอก <laughs> หมู่บ่ใหญ่ดอกครับพี่น้อง เห็ดก่อครับตูมงามเลยพี่น้อง ละโงกเหลืองครับ2อัน <laughs> พอแล้วครับเห็ดละโงกครับนี่หมู่หนึ่งครับละโงกเหลืองครับพี่น้อง เป็นไข่อยู่ครับ <laughs> พี่น้องเห็นไหมครับนี่ ดินแตกหมูอยู่อยู่นี่ <laughs> กำลังดันดินขึ้นครับ น่าจะเป็นละโงกเหลืองครับ งามอยู่ <laughs> อันเฮาว่าอันกำลังขึ้นแบบนี้มามือหลังปัด จักไปไสมือได้พี่น้องเห็ดก็ได้ <laughs> แปลกครับ โอ้โห เห็นบ่พี่น้องพุ่น ผึ้งนกยูงครับ ดอกบักใหญ่เลย ละโงกเหลืองครับพี่น้อง โอ้ย อย่างงามพี่น้อง ละโงกเหลืองตุ่มนี่ พี่น้องเบิ่งครับ เห็ดละโงกครับ ไข่งามๆ เลยพี่น้อง อยู่นี่อีกสามไข่ครับ หมู่เดียวกันครับ แต่ว่าออกห่างๆ กันแน่น้อยหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ไข่ใหญ่ดีๆ ครับ สามตูมครับ ละโงกเหลืองงามๆ เลยพี่น้อง เห็ดละโงก <laughs> ลอยออกอีกแล้วมั้ง เฮาบ่ได้มานำเนาะครับ เพราะว่าเฮามานำมื้อนั้นบ่ค่อยหมาน ก็เลยบ่มา ฝากกันมาบ่หันครับ <laughs> ดอกนี้ เห็ดหน้าแหล่ครับ ดอกงามๆ เลยพี่น้อง พี่น้อง หน้ากระดาษเรียงหนึ่งอีกแล้วครับ ขาหักไหมพี่น้อง เก็บมันหลุด เสียงพี่น้องเพิ่นจุดกระโพกต่ำๆอยู่ทั้งเทิงหน้าผาพุ่นนะครับ เห็ดก้อครับ เห็ดก้ออีกแล้วพี่น้อง ครับแนมเห็นแต่ไกลเลยผมเห็นบ่ พุ่นพุ่นบานอย่างใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ทอตานี่แหละครับ พึ่งไข่เอาได้บ่บูนี่พี่น้อง บ่ได้อยู่ครับ เห็ดก้ออยู่ในนี่พี่น้อง2 บาทเลยนี่ โอ้โหบานนี่นะพี่น้อง มีแต่บานแต่ละบานโอ้เดี๋ยวขออนุญาตวางตาจะเข้ากันด้วยครับ นี่กับบาน <laughs> พอตุ้มนะครับ <laughs> อีกหนึ่งบานเปิงเสียงพี่น้อง บานนี่แหละต้องเตรียมตาไว้ดีเนาะครับ สองดอกนี่นะครับ งามอิลิเห็ดกอพี่น้อง โอ้สามดอกนี่ไงพี่น้อง ละโงกดอกนี้นะพี่น้อง โอ้ดอกไงครับ เปิดพี่น้องบานเธอเลยครับ บานใหญ่อีกตั้งหากพี่น้องโอ้เสียดายเนาะพี่น้องเนาะบ่มาพอตอนตุ่ม แข็งดีอยู่ครับ โอ้ยบานนี้ไหมพี่น้อง ดึงเอาแบบนี้ได้ครับ โอ้ย เดี๋ยวจัดระเบียบดีๆกันครับ โอ้ย ตุ่มไหมพี่น้อง อีกตุ่มหนึ่งใหญ่ๆเลยครับ เห็ดกอ ดอกนี่คืออยู่ <laughs> แบบนี้นะพี่น้องได้บ่นี่ ว้าย ย่านแตกอยู่ครับ อู้เห็ดจังไดล่ะพี่น้อง ว่าแล้ว แตกก็เอาคือเก่าครับ งามอยู่เนี่ย บานอีกแล้วครับ กินทีเดียวได้สองเลยพี่น้อง พอเรื่อยๆอยู่กับเห็ดกอ อยู่ในนี่แหละครับพี่น้องนี่ ที่เก็บให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะเห็ดกอครับ เต็มตาแล้วครับพี่น้อง
ไอ้นี่อยู่
ครับตอนนี้เฮาย่างน้ำเสียงกับโพกมา <laughs> พอดีมาพ้อพี่น้อง บ้านน้อยกีดป่ะ
น้อยกีดครับ
ไม่เบาโอ้เพิ่นว่าเพิ่นเป็น
อยู่บ้านน้อย
FC ว่าซั่น เบิ่งเพิ่นก็มาวัง ตีหนึ่งบ่ฮะ
ตีหนึ่งครับ
โอ้
ตีหนึ่งตีสอง
เพิ่นก็หมานอยู่นี่ครับหมานอยู่เปีย ตีหนึ่งตีสองหมานอยู่ เฮาก็หมานเพิ่นก็หมานหามาตำกันอยู่ช่วงหน้าผาพอดีครับพี่น้อง เพิ่นเมียเพิ่นว่าสิดังไปนอนจะเข้าผาแจ้งบ่ยังไง
หาแจ้งแล้วครับ มันหนาว
หนาวใครแน่เนาะมื้อนี้หมอกบ่ลงเนาะ มือหมอกหนากึบอยู่นี่ ครับเฮาก็ว่าสิหาไปอีกจักหน่อยเฮาก็สิโค้งกลับบ้านแล้วพี่น้องฟ้าวไปเฮ็ดงาน <laughs> เห็ดก้อครับ ตุ่มนึงครับ <laughs> กะไก่สีแกงแล้วพี่น้องสลัวสลัวครับ บานเปิ้งเซิงครับดอง พี่น้องเห็ดก้อมันมีไหมครับ จุ่มกันงามๆเลยพี่น้อง แจ้งแล้วเนาะครับเนาะ เห็ดกอครับอยู่ในอุ้มนี่ บานเปิ้งเซิง <laughs> มาเบิ่งดอกนี่กันครับ ได้บ่นี่ เบิ่งท้องก่อน ขอดูท้องก่อนนะ โอ้ท้องบ่ดีครับ เป็นเฉียดแล้วนะพี่น้อง ผึ่งไข่ครับ เห็ดละโงกครับพี่น้องคือมีดอกเดียวเนาะบาทนี้เนาะ <laughs> บ่แม่นบ่มีหมูครับหมูอยู่พี่โอ้ย จ้ะสองตัวงามๆเลยพี่น้อง เห็ดก้อครับอีกดอกนึง สามตุ่มเลยพี่น้องมึง ครับเห็ดก้ออีกแล้วโฮมนี่ งานนี้มีหล่นตาแน่นอนพี่น้อง เห็นว่าครับ เห็ดก้อยแล้วครับ สามด้วยตัวนี้พี่น้อง ตูมงามๆเลยครับ โอ้โห ตูมหนึ่ง ป๊าดพี่น้องเห็ดละโงกครับน่าสิเป็นละโงกเหลืองครับ ได้จังสี่แม่เนาะพี่น้องเนาะ งามดี กำลังออกจากไข่นี่ อยู่นี่อีกสองไข่ ไข่แฝดทำตัวนี้พี่น้องไข่ติดกัน <laughs> แหงเต็มแหงพอพี่น้องเอ้ยมือสีหมานนะ <laughs> งามเลยครับเห็ดกอ โอ้หล่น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 พี่น้อง ครับพี่น้องกะ มาถึงช่วงสรุปผลงานในการเก็บเห็ดของเฮามื้อนี้แหละเนาะครับเนาะ เบิ่งเลยครับ โอ้ ถือว่าหมานคักหมานเนี่ยหมานโพดหมานโพดเนาะพี่น้อง หล่นเลยครับเก็บใส่อีกกะคือสิไหลครับ กะโอ้ยมื้อนี้บ่ได้เอาเสียมาห่อซะแหมพี่น้องสงสัยสิได้ถอดตัวนี้ล่ะ <laughs> ห่อกลับบ้านตั้งแต่ขี่รถลงบ้านเหี่ยเบิดครับ <laughs> โอ้หมานหมานพี่น้องมื้อนี้ยอมรับว่าหมานแรกๆเฮาก็สิหมานเป็นเห็ดละโงกเนาะพี่น้องเนาะเห็ดละโงกบัดนี้เฮาย่างขึ้นไป ย่างเข้าโซนเห็ดกอกะพอได้เก็บครับมื้อนี้ถือว่าเห็ดออกดีกว่าทุกมื้อพี่น้อง กะโฮมละ4โฮมละ5ลางโฮมก็บ่ออกดอกว่าแต่ว่าคันโฮมใดออก4 5ถึง บานกับพองครับ <laughs> โอ้หมานหมานหมานเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเห็ดก็ถือว่าออกไข่แน่ก็ทุกมื้ออยู่เนาะพี่น้องเนาะเห็ดมื้อนี้ก็ได้ ก็ต้องรอลุ้นว่ามื้อต่อไปสิเป็นจังใดอีก <laughs> มักเป็นเด้มื้อนี้หมานมื้อหลังบ่หมานเนาะพี่น้อง <laughs> ครับสำหรับหมายนี่เฮากะบอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วเนาะพี่น้องเนาะท่านใดคันเบิ่งแต่ต้นคลิปก็สิฮู้ว่าเฮาบอกหมายอยู่ดอกพี่น้อง <laughs> หมาน ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี่แล้วเนาะครับเนาะหมานปวดโพเลย จังใดก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ พี่น้องช่วงเนี้ยไม่รู้บ่ค่อยได้ไปหาเห็ดน้ำเลยครับเบิ่งผู้สาวมาหาฮอดบ้านเลยครับเพิ่น ไม่รู้มีผู้สาวเลยครับรูปหล่อหลายผู้สาวมาหาฮอดบ้าน แอนวะ บ่ได้ไปหาเห็ดเลยช่วงนี้ไม่รู้ <laughs> ถึงว่ามีคนจับไปน้ำครับเบิ่งผู้สาว ผู้สาวมาหาฮอดบ้านนะ
FC ถามหาน่ะ
นี่ FC ตามหาว่าไม่รู้ติดสาวเลย <laughs> แบบประมาณนี้แหละครับ
ลูกสาวใครล่ะ
จักลูกสาวผู้ใดผู้นี่มาหาไม่รู้